หุ่นยนต์ขนาดจิ๋วเคลื่อนไหวได้เหมือนจริง ฮิตในหมู่คนรักสัตว์ ก่อนหน้านี้บริษัทสตาร์ทอัพในจีน ได้ออกแบบหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงขนาดจิ๋วรูปร่างคล้ายน้องแมว ออกมาให้คนได้ร้องว้าว และมียอดการสั่งซื้อมากถึง 3,000 ตัว ล่าสุดบริษัทได้พัฒนาโปรเจกต์ต่อยอด ด้วยการสร้างหุ่นยนต์เพิ่ม ให้มีรูปร่างคล้ายน้องหมา และท่าทางนิสัยของหุ่นยนต์เหล่านี้ก็เรียกได้ว่าเหมือนจริงสุดๆ หุ่นยนต์หนึ่งตัวสร้างจากส่วนประกอบจำนวนมากทำให้แข็งแรงทนทาน และเคลื่อนไหวทรงตัว หรือแม้กระโดดไปมาก็ทำได้ เหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไป แถมผู้ใช้งานก็สามารถควบคุมการทำงานจากระยะไกลได้อีกด้วย หุ่นยนต์รุ่นล่าสุดนี้เคาะราคาอยู่ที่ 329 เหรียญ หรือประมาณ 11,000 บาท แถมได้รับเสียงตอบรับดีเกินคาด พอเพิ่งเปิดตัวได้ไม่นาน ก็มียอดสั่งซื้อมากถึง 5,000 ตัว ที่ยอดขายพุ่งสูงขนาดนี้ เพราะหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงนั้นไม่สร้างความรำคาญ และประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ ถูกใจคนรักสัตว์ในยุคนี้สุดๆ